ความจริงน่าหลงใหลกว่าจินตนาการจริงหรือ หลายๆคนเข้าจ้องกำแพงใกล้ๆแล้วคิดถึงการก้าวข้ามออกไปเบื้องหลัง ไป ในที่ที่ไม่เคยไป เห็น ในที่ที่ไม่เคยเห็น ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ หรือทำตามจินตนาการ
Amarin TV.
1 ใน 7 ช่องทีวี HD ของเมืองไทย ที่มาพร้อมประสบการณ์เข้มข้นยาวนานในอุตสาหกรรมสื่อ เราเคยนึกที่จะเติมความคิดดีๆให้เนื้อหารายการทีวีไทยเหมือนผู้ชมของเราที่ต่างก้าวออกไปทำตามความฝันของตัวเองวันนี้ในวินาทีใหม่ที่ภูมิทัศน์สื่อเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ได้เวลาที่จินตนาการจะถูกเติมเต็มผ่านหลากหลายเนื้อหาเต็มแน่นทั้งรายการไทยและระดับโลก
Home and Design.
กลุ่มรายการบ้านและการตกแต่ง เปิดทุกความสวยความสร้างสรรค์และทุกความน่ารู้ในเรื่องที่อยู่อาศัยพร้อมรายการลายเซ็นจากอมรินทร์อย่างบ้านและสวน
ถามท็อปว่า อยู่ที่บ้านเนี่ยเคย เปลือยกายอาบน้ำใต้แสงจันทร์ไหม
Fashion and Beauty.
กลุ่มรายการแฟชั่นและความงาม ทันทุกเทรนด์เพื่อความสวยเท่เก๋ชิคที่ผู้หญิงยอมกันไม่ได้
Food and Health.
กลุ่มรายการอาหารและสุขภาพ อยู่ดีกินอร่อยครบทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจเพื่อคุณภาพชีวิตดีๆในแบบอมรินทร์
Family.
กลุ่มรายการเพื่อทุกคนในครอบครัว เพราะรายการดีๆในเวลาดีๆของครอบครัวอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นสังคมคุณภาพของเมืองไทย
Defenders be able to keep the castle safe from the attackers?
Incredible lessons.
General Entertainment.
กลุ่มรายการบันเทิง พบการคัดสรรหลากหลายความสนุกทั้งรายการจากเมืองไทยและระดับโลก
News.
และเต็มที่จริงจังกับการก้าวสู่ภูมิทัศน์สื่อใหม่ของเมืองไทย ด้วยกลุ่มรายการข่าวคุณภาพจากสำนักข่าวอมรินทร์
ทำไมสังคมไทยเขาไม่ค่อยจะไว้วางใจนักการเมือง
และทันทุกกระแสเศรษฐกิจเพื่อเสริมความแกร่งในเกมธุรกิจ The Profit ทำเงินทันเศรษฐกิจ รวมทั้งข่าวบันเทิงเอาจริงในแบบอมรินทร์ และในวันที่ทุกสิ่งทุกคนเชื่อมถึงกัน ทั้งหมดจะถูกหลอมรวมแตกยอดสู่ช่องทางอันหลากหลาย เพื่อสื่อสารอย่างเข้าใจและเข้าถึงตรงใจผู้ชมให้มากที่สุด เพื่อการก้าวสู่ความเป็นหนึ่งในที่สุดของ 7 ช่องทีวี SD ของเมืองไทย เติมความคิดเต็มจินตนาการไปกับเราที่นี่
Amarin TV.